แฮ่ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งครับ AGZENGame ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาหาไข่ Easter egg กันนะฮะเป็นไข่อีสเตอร์เนาะในเทศกาล Easter egg Day นะก็จริงๆเนี่ยเทศกาลนี้ในเกม Ark Mobile อ่ะคือมันเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสวันที่ 14 เว้ยแล้วผมเพิ่งมาอัดวันที่ 17 เพราะว่าผมเนี่ยผมไม่มีเวลานะที่จริงผมจะอัดตั้งแต่วันแรกเลยแหละแต่ว่าผมเนี่ยติดธุระนิดนึงเนาะก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะโอเคก็ไป เดี๋ยวผมจะไปหากันเลยนะฮะไปกันเลย เดี๋ยวอุ๊ยอะไรเนี่ยเอ้า โอ้ยไอคาโน่ไอคาโน่ไอคาโน่ปะโถเอ้ยมาโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาหาประมาณสัก5กล่องแล้วกันเนาะ ก็หาแค่5กล่องก็พอผมก็แล้วก็มาดูกันว่าใน5กล่องเนี่ยไม่ใช่5กล่องเนี่ย5ใบดิ เพราะว่าเทศกาลที่มันให้หาไข่ไงมันไม่ได้หากล่องนี่หว่าแม่งเอ้ย ก็จะหาสักประมาณ5ใบแล้วกันเนาะก็มาดูกันนะผมว่า5ใบที่ผมหาเนี่ยจะได้ของดีหรือไม่ดีอะไรบ้างนะฮะโอเคก็ไปกันเลยไป ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงวะ 19:21 27 นาทีนะฮะก็มาหาตอนกลางคืนเนาะก็ผมลองหาตอนกลางวันแล้วแหละก็ตอนกลางวันมันแทบจะยังไม่เจอเลยนะฮะ <laughs> น่าจะให้เขาน่าจะให้หาตอนกลางคืนนะฮะโอเคก็ไปเดี๋ยวมาหาตอนกลางคืนกันดีกว่านะฮะโอ้โห โอ้โหคอนเซปต์ AGZENGame แหมแหลกทุกคลิปจริงๆเลยนะฮะ โอเคทุกคนก็ที่แรกที่ผมจะมาหานะฮะก็จะเป็นที่ป่าเรดวูดละกันเนาะก็สลับคืนแรกนะผมจะมาหาที่ป่าเรดวูดนะก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะโอเคก็ ไปเดี๋ยวไปหากันเลย โอเคทุกคนเจอแล้วนะโอ้โหเจออย่างรวดเร็วเลยนะโอ้นึกว่ามันจะได้ตัดคลิปอีกแล้วนะฮะนี่ก็เจออย่างรวดเร็วนะฮะตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะ <laughs> นี่นะฮะก็รูปร่างหน้าตาไข่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่ก็ได้อะไรวะอ่านไม่ออก นี่รูปร่างมันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนมานี่เดี๋ยวเปิดไฟดูนะนี่โอเคก็มาเดี๋ยวเปิดกันเลยว่า ใบแรกได้อะไรเอ่ยจึ๊บ เอ้ยได้อะไรวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ได้ที่ตั้ง artifact นะฮะโอ้โหก็ จัดว่าดีเลยนะฮะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปหาใบที่2กันเลยดีกว่านะฮะก็คืนแรกก็จัดว่าดีเลยนะฮะโอ้โหเจออย่างรวดเร็วนะฮะโอ้โห แต่ก็ <laughs> มันก็ไม่แน่เนาะก็ทุกคนก็ลองย้อนไปดูคลิป ผมหาไอ้กล่องวาเลนไทน์ได้นะโอ้โหกว่าจะหาเจอปะโถ <laughs> กว่าจะหาเจอแม่งคือมันอาจจะแบบหลอกไง มันอาจจะแบบ หลอกให้เจอแบบหลอก กูพูดอะไรวะ <laughs> มันอาจจะหลอกแบบว่าเจอใบแรกอย่างรวดเร็วแล้วใบที่2ก็แบบ ปาไปแบบนานมากอ่ะ <laughs> ก็มันอะไรก็เป็นไปได้นะฮะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปหาใบที่2กันต่อเลยดีกว่านะฮะ โอเคทุกคนเจอใบที่2แล้วนะโอ้โหกระตุกว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ผมปรับอะไรเนี่ยผมปรับโลนะเฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอแล้วนะฮะใบที่2อยู่แถวนี้ปะ อยู่แถวนี้แหละอ้าวแล้วทำไมมันไม่เจอวะเอ้ยหรือว่าผมตาฝาดวะ เฮ้ยผมไม่ได้ตาฝาดฮัลโหล ผมเจอจริงๆนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงบินผ่านนะฮะโอ้กระตุกมากเลยถ้ามีการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่เจอแล้วนะใบที่2เนาะ นี่ใบที่2เดี๋ยวนะขอเปิดคบเพลิงแป๊บนึง เอ้าผมลืมเอาคบเพลิงมาดีกว่าโอ้โหจบแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยลืมเอาคบเพลิงมาเปิดไฟนี้ก็ได้นี่นะฮะใบที่2นี่มันก็จะบอกเลยนะว่าเราได้อะไรแต่ว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไงก็เดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่าใบที่2ว่าได้อะไรจึ๊บ ได้กางเกงมานะกางเกงอะไรวะ ได้กางเกงไงนู้อ่ะกางเกงชุดพรางอ่ะก็ armor หู armor ได้อยู่นะฮะโอเคก็จัดว่าดีเลยนะฮะโอเคไป เดี๋ยวไปหาใบที่3กันต่อเลยดีกว่านะ <laughs> แล้วลืมเอาคบเพลิงมาด้วยโอ้โหแล้วมาหาตอนคืนพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอ้ย โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปหาเอ้ยเจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวโอ้โหเจอ2ใบติดกัน โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> เจออย่างรวดเร็วมาใบที่3นะฮะ ใบ3ได้อะไรเอ่ยได้เหล็กอะไรสักอย่างนั่นแหละโอเคมาเปิดกันอ๋อได้เป็นที่ขุดเหล็กนะฮะ โอ้โหค่าพังก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะทุกคนก็จัดว่าดีเลยนะฮะโอเคก็ไป เอาใบที่4กันเลยดีกว่าโอ้โหวันนี้เจออย่างเร็วอะทุกคน โอ้คิดจะถึง10นาทีป่ะนี่ มานะฮะใบที่4ได้เป็นเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างอะแหละก็มันขึ้นว่าซีดไงมา อ๋อได้มาเป็นเมล็ดไอ้นี้นะฮะจัดว่าดีเลยนะฮะ มาเมล็ดนี้เมล็ดอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันเป็นเมล็ดที่ต้องซื้อในร้านค้าประมาณ5 ember ได้มั้งโอเคทุกคนก็วันนี้จัดว่าดีเลยนะฮะเจออย่างรวดเร็วแล้วก็ ลืมเอาคบเพลิงมาอีกเช่นเคย <laughs> แล้วฉันจะหาเจอป่ะนี่โอ้โหโคตรมืดเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปหาใบที่5ใบสุดท้ายกันเลยดีกว่าเอ้ย ใบที่5เดี๋ยวคลิปจะจบไวหรือเปล่านะทุกคน <laughs> หาสัก10ใบดีไหม <laughs> เริ่มโลภแล้วฮะเริ่มโลภแล้วทุกคนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวหาสักประมาณ5ใบพอแหละผมว่าใบสุดท้ายมันน่าจะหายากนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มืดมากๆแล้วผมก็ลืมเอาคบเพลิงมาด้วยโอ้โหสุดยอดเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปหาใบที่5ต่อนะฮะ โอเคครับผมก็เจอใบที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว้าว
กว่าจะเจอนะฮะโอ้โหนี่ก็เป็นวันแรกเลยนะฮะเฮ้ยวันนี้จัดว่าดีเนาะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะเดี๋ยวดูแป๊บตี 3นะฮะโอเคใกล้จะตี 4แล้วนะฮะก็เจอใบที่5ใบสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โหคลิปนี้ถือว่าเร็วเลยนะฮะนี่ก็ได้อะไรเอ่ยดูสิ เจ็บ เอ้ยได้กองมานะฮะนี่กองนี้นะ ก็เอามาเลยแบบว่าเล่นสนุกสนุกได้นะฮะโอเคก็สำหรับคืนแรกก็ได้มา5ใบอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้โห จัดว่าดีเลยนะฮะนี่โอ้โห หาแบบ แป๊บเดียวหาเจออ่ะ โหดเกินอะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวจะลองหาสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเผื่อเจอใบที่6ไง ก็ <laughs> เมื่อวันนี้ก็แบบว่าคลิปแบบว่ามันก็ ค่อนข้างจะเร็วอ่ะทุกคนแบบว่าเจอเร็วมากเลยนะเนี่ย โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวลองหาสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเคครับผมก็สำหรับคืนนี้นะฮะก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยใน5กล่องเนี่ยผมได้อะไรไปบ้างเนาะก็มาสรุปสุดท้ายแล้วกันนี่นะผมได้มา4อย่างนี้ฮะจริงก็ได้5อย่างอะไรก็คือกองอันสุดท้ายอะแต่ว่าเกมแม่งเด้งครับทุกคน <laughs> เกมมันเด้งนะฮะก็เลยได้แค่4อันนะฮะแล้วกล่องสุดท้ายคือมันเด้งไปตอนที่ผมไม่เจอกล่องสุดท้ายทีไงแล้วมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้ของเลยนะฮะ โอ้โหโคตรเซ็งอ่ะแม่งเกมเด้งปะโถ โถเอ้ยเลยนะฮะทุกคนโอ้โหน่าเสียดายอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ถือว่าเจอ5กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอเคก็จัดว่าได้ของค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะทุกคนบางครั้งอาจจะได้ของเทคด้วยนะฮะแต่ว่า ผมดวงไม่ค่อยดีไงก็เลยไม่ได้ของเทคไงแต่ว่าถึงผมจะไม่ได้ของเทคแต่ผมได้ของแบบว่า คือแค่อันนี้อันเดียวมันก็แบบว่าคุ้มแล้วอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยคือมันราคาประมาณ5 Ember ได้มั้งครับทุกคน ก็ น้อยสุดมันก็ประมาณ5 Ember ก็คือเราไม่ต้องเสีย Ember ในการไปซื้อมันเลยอ่ะ ก็จัดว่าดีแล้วนะฮะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะฮะโอเค โอเคครับทุกคนก็เป็นกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามมาด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี้นะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ ไปแล้วผมบ๊ายบายนี่โอ้โหโดดกลางอากาศเป็นไงล่ะโคตรเท่ ไปแล้วผม